สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าจอย
สวัสดีค่ะคัพเค้ก
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation ที วี นะฮะ แล้วก็คุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือปากตลาด
ปากตลาด
กลับมาพบคุณผู้ชมแล้วนะฮะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตีห้าถึงหกโมงเช้าแบบนี้แหละสดๆนะ วันนี้เสื้อผ้าของเราสองคนเก๋ไก่มาก สกรีนคำว่าปากตลาดนะ
ปากตลาด
จะมีมาแจกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะแต่ว่า
เอ อ มีใครอยากได้บ้างจ๊ะ
เมื่อวานนี้ที่น้องตักกี้ของเราเนี่ยพาดูร้านสกรีนเสื้อใช่ไหม แล้วเราก็บอกว่าให้มาร่วมสนุกกัน แล้วก็จะประกาศผลผู้โชคดี นี่ได้ผู้โชคดีละ
มีความลับอีกแล้ว
โอ้ย ผู้โชคดีได้เสื้อเมื่อวานนี้ไปนะฮะ
ได้แก
เป็นเสื้อสองตัวนะ
่
จ่าสิบเอกอิสระสิริโภคานนท์จากจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้ยดีใจด้วยค่ะคุณพี่อิสระ
อืม เป็นจ่าสิบเอกนะ
โอ้ย
วันหลังขอไปจัดรายการในค่ายได้ไหมเออ
คุณพี่ทหารดูเราดีใจจังอุ้ยเยอะเยอะเอาเอาเอาก็ขอบคุณนะคะที่ร่วมสนุกกันแล้วก็เดี๋ยวเสื้อแบบนี้จะไปถึงใครบ้างอย่าลืมติดตาม
แล้วขอนอนด้วย วัดโผยหรอ ฮะ ใช่แล้วนะฮะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะ ดูผ่านทางทีวีก็ได้
ใช่
Nation ที วี แล้วก็เข้าไปร่วมพูดคุยในแฟนเพจ
ใช่
Nation ที วี
โอ้
แฟนเพจรายการปากตลาด
ย
Nation ที วี
ใช่แล้ว
และวันนี้ก่อนจะไปเมาส์ข่าวกันนะฮะ คุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาพิมพ์ P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
มุมกล้องรถวันนี้แบบปั๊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 บนะ เราต้องแบบให้ทันกับมุมกล้องนะ
วันนี้วันศุกร์แล้วอีกสองวันเราก็จะไม่ได้เจอกันนะไปเจออีกทีก็วันจันทร์วันนี้รีบ
อ่า วันจันทร์
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยอ่า
ใช่แต่ว่าเมื่อคืนเอาอีกแล้ว เหมือนเวลาดีเวลาผีออก เมื่อวานนี้ก็รายงานข่าวไปตอนสี่ทุ่มครึ่งก็มีระเบิดใช่ไหมเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งก็มีระเบิดอีก
นี่ที่นี่ประเทศไทยใช่ไหม
ประเทศไทยนี่แหละ ประเทศไทยที่หาซื้อ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้ง่ายกว่าซื้อหมูเนื้อแดง
เออแล้วเมื่อวานปปชค่ะแถวแถวสนามบินน้ำนนทบุรี
ฮะ ถูกต้อง
ก็มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปเยี่ยม
ลงไปหนึ่งลูกนะฮะประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งนักข่าวรายงานว่าเกิดเหตุร้ายคนร้ายเนี่ยลอบยิงระเบิดใส่ปปชที่สนามบินน้ำจำนวนหนึ่งลูก
อ่า อืม
จากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกประมาณ สามถึงสี่ ลูกติดต่อกันนะฮะตำรวจทหารก็เข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ แล้วนักข่าวเขารายงานให้ฟังด้วยคุณผู้ชมบอกว่าไอ้บริเวณถนนโดยรอบเนี่ยมันจะไม่มีรถสัญจรวิ่งผ่านไปมาเลย มันดึกแล้ว แล้วก็ช่วงนั้นน่ะมีการเอาบังเกอร์มาปิดถนนไว้ทำให้บรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันน่ากลัวมากนะฮะทางด้านของผู้กำกับสภ.เมืองนนท์เขาก็ระบุเพิ่มเติมบอกว่าคาดว่าระเบิดเนี่ยจะเป็นประเภท
ใช่
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โดยตัวระเบิดโดนที่ตัวอาคารหนึ่งด้านทิศตะวันออกของปปชเสียหายเล็กน้อย แล้วก็มีรายงานด้วยนะฮะว่าเกิดเหตุลอบยิงทหารชุดลาดตระเวนบริเวณจุดตรวจปปช โดยถูกยิงที่ล้อรถจักรยานยนต์ทำให้รถล้มสองคันส่งผลให้ทหารได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่นะฮะ
เอา แล้วก็รายงานล่าสุดจากจสร้อยนะจ๊ะตีห้าห้าเอ้ยตีสามห้าสิบนาที
ห้าสิบครับ
ผู้กำกับเมืองนนทบุรีรายงานว่าหลังจากที่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงที่ปปชเนี่ยถึงสองลูกตำรวจไปจับผู้ก่อเหตุได้สิบคน
ครับ อืม
พร้อมกับอุปกรณ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นระเบิดปืนอากาและเครื่องยิงยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จับได้ที่นนทบุรี สี่สิบหกอันนี้เป็นล่าสุดจากจสร้อยแล้วก็มี
ครับ ครับ
ทางสวพเก้าหนึ่งก็ยืนยันข่าวนี้เช่นกันค่ะ
อืมหลังจากนี้นะฮะก็คงต้องไปขยายผลแล้วล่ะว่าไอ้ที่จับได้สิบกว่าคนเนี่ย
นี่นี่นี่รูปนี้รูปนี้รูปนี้
เอ่อ
ให้ดูให้ดู
ดูซูมมาซูมมา
ดู นี่นี่นี่ตำรวจเข้าไปเนี่ย เอาคนร้ายไปที่สภ.
ครับ
เมืองนนท์เรียบร้อย
ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงว่าไอ้สิบคนเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกที่ป่วนเมืองเล่นก็ต้องไปตรวจสอบแล้วก็ขยายผลนะฮะเพราะว่าอาวุธ
อืม อืม ป่วนเมืองเล่น
เออมันมีไง
ไม่นี่มันปปชเค้กปปชมีคดีกี่คดี
อ่า ก็นี่ไงท่านนายกรัฐมนตรีคดีจำนำข้าว
ก็นี่ไงแล้วก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกืแล้วปรากฏว่าปปชท่านก็ไม่ให้เลื่อนใช่ไหมล่ะ
อ ม ใช่ครับ
ล่าสุดก็บอกว่าขอเลื่อนไม่ให้เลื่อน
ใช่แล้ว
ก็จะมาขอเหตุผลอีก
ใช่อันนี้
ไม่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 อะไรเลย
สองสองครั้งสามครั้งที่จะมาขอเลื่อนกับปปชนะฮะเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ส่งทนาย
เออ อืม
มาที่ปปชอีกรอบหนึ่งนะฮะทนายความที่ท่านนายกส่งมาก็ชื่อว่าขออนุญาตอ่านชื่อนะฮะชื่อว่าคุณนรวิทย์ล่าแหล่งแล้วก็คุณบัญชาปรมีสนาพรเป็นทนายความผู้รับมอบอำนาจจากท่านนายกรัฐมนตรีมาหาปปชเพื่อจะขอเลื่อนการเข้าชี้แจงข้อกล่าวหาในคดีทุจริตจำนำข้าวออกไปอีก
จ้ะ
สี่สิบห้า วันจากกำหนดการเดิมที่ยืนยันแล้วว่าจะต้องเข้ามาชี้แจงข้อกล่าวหาในวันที่
อืม
สามสิบ มีนาคมนี้คือวันจันทร์มาเลื่อนครั้งนี้จะขอเลื่อนไปอีก สี่สิบห้า วันเขามีเหตุผลมีเหตุผล
เลื่อนทำไมอ่ะเลื่อนทำไมเออเลื่อนทำไม
ทนายบอกว่าเอกสารเนี่ยนะฮะจากการขอตรวจเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมไปอีก สิบเก้า รายการทีนี้ปปชเนี่ยให้เอกสารเพิ่มเติมมาอีก สองร้อยแปดสิบ แผ่นซึ่งไม่ตรงกับทั้ง สิบเก้า รายการที่ขอไปส่วนเอกสารที่ปปชให้มาก่อนหน้านี้ สี่สิบเก้า แผ่นเป็นเพียงความคิดเห็นของนางสาวสุภาปิยจิตติรองปลัดกระทรวงการคลังว่าโครงการรับจำนำข้าวมีการทุจริตอย่างไรนอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวอีกสิบหน่วยงานที่ทีมทนายนะฮะขอส่งเอกสารเนี่ยไปขอข้อมูลตั้งแต่ สิบเก้า มีนาและเอกสารเนี่ยมันยังมาไม่ครบสรุปแล้ว อ้างว่าข้อมูลไม่ครบเอกสารขอไปได้มาไม่ครบเพราะฉะนั้นเนี่ยเกรงว่าถ้าเอกสารไม่ครบปุ๊บเนี่ยนะทางด้านนายกเนี่ยจะเสียเปรียบ
เราเสียเวลาเค้กเราเสียเวลาพูดกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแบบนี้เสียเวลา
อืม
airtime ฉัน
เออ
เรื่องของเรื่องนี่นะคะก็คือไม่พร้อมที่จะไปชี้แจงกับปปช
แต่เขาบอกเขา
สามสิบเอ็ดมีนาคมคือวันจันทร์วันที่จะชี้
ฮะ
วันที่จะชี้แต่ปปชท่านก็บอกว่าไม่ให้เลื่อนจ้ะขอเลื่อนได้จ้ะแต่ปปชบอกเอ้ยไม่สมเหตุสมผล
อืม ใช่แล้ว
เรื่องมันเดินถึงจุดนี้แล้วเพราะฉะนั้นสามสิบเอ็ดมีนาคมต้องมาจ้ะ
ใช่แล้ว ต้องมา
แต่แต่หลังจากนี้เนี่ยนะนักกฎหมายเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ
ครับ
เมื่อปปชไม่ให้เลื่อนแปลว่าท่านสามารถชี้มูลได้ทุกวินาที
อ๋อนับตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมป้า
ไม่ใช่ เราก็พูดกันตรงไปตรงมานะเค้กนะว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยพยายามที่จะยื้อเวลา
ครับ
ยื้อเวลาให้อยู่ได้ในการรักษาการให้มันนานที่สุด
อืม
ใช่ไหมล่ะแล้วคุณยิ่งลักษณ์คะไม่ว่าจะเป็นสามสิบเอ็ดมีนาคมหรือวันอีกสี่สิบห้าวันข้างหน้าคุณก็ต้องเผชิญกับความจริง
ครับ
แค่นั้น
เนี่ยปปชเขาบอกทนายบอกเลยนะบอกว่าถ้าปปชไม่ให้เลื่อนใช่ไหมปปชต้องมาจัดโต๊ะแถลงข่าวเลยนะป้าแล้วบอกเหตุผล
เอาไปบังคับเขาอีกนะ
เออต้องบังคับบังคับบอกว่าต้องมาจัดโต๊ะแถลงข่าวเลยบอกว่าถ้าไม่ให้เลื่อนเนี่ยไม่ให้เลื่อนเพราะอะไรประชาชนส่วนใหญ่จะได้รับรู้ปปชจัดให้จ้ะ
ฉัน เราจะบอกว่าอะไรป่ะเค้ก เพื่อไทยเนี่ยพยายามที่จะดีไซน์การออกแบบข่าวเลยนะ
ฮะ
ไปบอกให้เขาแถลงทำไม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มีสิทธิ์อะไรไปสั่งให้เขาแถลง
ใช่
ปปช
ไม่ใช่ไม่ใช่พรรคของตัวเองนะจ๊ะนี่เขาเป็นหน่วยงาน
ว่า เออป แล้ว
องค์กรอิสระนะจ๊ะ
ปปชก็เลยจัดให้เลยป้าปปชเขาบอกอย่างนี้ถ้าตอนแรกเนี่ยนะฮะผู้ถูกกล่าวหาซึ่งหมายถึงท่านนายกเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าตอนแรกเลยนะมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองมาสอบถามพนักงานเจ้าหน้าที่ในการชี้แจงข้อกล่าวหาด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะเข้าใจและก็สามารถชี้แจงได้แต่ที่ผ่านมาท่านไม่เคยมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเอง
อื ม
ท่านส่งแต่ริ้วล้อทนายความของท่านมานะฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอส่งแต่ลูกน้องมาพูดง่ายๆส่งแต่ลูกน้องมาปุ๊บเนี่ยไอคนที่เป็นโดนโดนคดีโดยตรงเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องส่งสารไปก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้โอกาสท่านมาแล้วท่านไม่มาเอง
ถูก ถู
เออ
กแล้วก็ในใน เขาเรียกในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคนที่เขาอย่าอย่าบอกว่าไม่นิยมพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนที่เขามองกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยจะต้องยอมรับความจริงแล้วนะคะเราก็มาถึงตรงนี้ขายข้าวได้ไหมชาวนาพี่ชาวนาเราก็ได้ราคาข้าวที่มันไม่เต็มหมื่นห้าแน่นอนแล้วล่ะแล้วก็
ครับ เออ
ขายต่างประเทศเขาก็ไม่มีใครซื้อแล้วล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่รองปลัดสุภาปิยจิตติ
อืม ครับ
ที่ท่านเขียนอธิบายความจนกระทั่งท่านเด้งไปเด้งมาเนี่ยนะ
ครับ
ชัดเจน
อย่ายื้ออีกเลยนะฮะบอกอย่ายื้ออีกเลยท่านนายกนะฮะ
เสียงอะไรวะ
อย่ายื้ออีกเลย <laughs> ก็ถ้าแบบชัวร์แล้วอะมั่นใจแล้วก็มาชี้แจงสิแต่เขาก็เป็นห่วงไงเขาบอกว่าเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
<laughs> เออ ไม่จริงอ่ะความยุติธรรมจะมีก็ต่อเมื่อทุกคนยอมรับในกฎหมายนะ
อืม ครับ
กฎหมายก็คือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในสังคมได้อย่างได้อย่างเท่าเทียมนะเค้กไม่ใช่ทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิด
อืม ครับ
ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดถูกก็ต้องว่าไปตามถูกอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำประเทศนี้ต้องหยุดได้แล้วจ้า
ถูกต้อง ใช่แล้ว อื มป้าเขาส่งข้อความมาบอกว่าอะไรคุณป้าดูซิสายตาดีๆเออ
ดูช่อง N เข้าใจง่ายความดันไม่ขึ้นลูกชาวนา ช่องเนชั่น
<laughs> ช่อง N นะ
ช่องเนชั่นไง
เอาเขาย่อไงในการพิมพ์
ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันที่เดือนพอเดือนเมษายนเราก็จะเป็น Nation ที วี
อ๋อใช่แล้ว
ดิจิตอลทีวีไง
แล้วก็มีช่องนาวด้วยเออกรุงเทพธุรกิจ
เออก็มีมี N สองตัว
อืม
นะคะยี่สิบหกก็เป็นช่องนาว
ใช่ครับ
ยี่สิบสองก็เป็นช่อง Nation ที ว
ถูกต้องอ่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะฮะพิมพ์
ี
P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยแล้วส่งมาที่สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม วันนี้เราคึกคักมากเพราะว่าพรุ่งนี้เราหยุด
วันศุกร์ <laughs> เอามาที่เรื่องราวนี้บ้านเมืองมันมีกฎหมายมัน
อะไร
เอ่อมันมีกฎหมายมีตำรวจเนี่ยต้องมาจัดการกันนะฮะเมื่อวานนี้เวลาสักประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นๆ
ค่ะ
ผู้ชุมนุมกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตัวย่อกวป นะเขานำมวลชนจำนวนหนึ่งไปที่ร้านอาหารโรงเบียร์ฮอลแลนด์ถนนราชพฤกษ์ที่จังหวัดนนทบุรีป้า เพราะว่าเขาสืบทราบมาว่า
ได้ทำไม
ประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะจะมีการแสดงคอนเสิร์ตของคุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรโชเอ่อวชิรบรรจงพี่ออฟของเราจะไปแสดงคอนเสิร์ตนั่นคือทางร้านเนี่ยจ้างพี่ออฟไปแสดง
พี่ออฟพี่ออฟ จ้ะ
กวปรู้ข่าวปุ๊บก็ยกคนไปเลยยกคนไปเลยใช่
อีกแล้ว ทำอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
เหมือนที่เชียงใหม่จำได้ไหมเหมือนที่คุณออฟปองศักดิ์
โอ้ที่ ออฟปองออฟปองก็ไม่ได้ขึ้นปูพงศิษฐ์ก็ไม่ได้ขึ้น
ใช่ นี่อันนี้อันนี้เกิดขึ้นที่นนทบุรีกวปไปเลยนะฮะไปถึงร้านแกนนำก็ถึงปุ๊บก็กล่าวโจมตีถึงความไม่เป็นกลางของคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์แล้วก็เรียกร้องให้โรงเบียร์ฮอลแลนด์เนี่ยยุติการแสดงคอนเสิร์ตของคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์อย่างเด็ดขาดแล้วก็เรียกร้องให้ปลดป้ายปลดป้ายใหญ่ที่เป็นรูปของคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ลงมา อ่าสักพักหนึ่งนะฮะผู้จัดการร้านก็ออกมาเจรจากับกลุ่มกวป แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ของทางร้านเนี่ยปลดป้ายพี่อ๊อฟลงมา
เราเราเราตั้งคำถามอย่างนี้นะเค้กว่าเขาทำอย่างเงี้ย มันได้อะไรเราถามแค่นี้นะ
อืม
ทำอย่างเงี้ยได้อะไร
เขาคงได้ความสะใจของเขาหรือเปล่า
คือเรารู้ว่าพี่ออฟเนี่ยขึ้นเวทีกปปสซึ่งเป็นพวกตรงข้ามของเขา
อ่าอันนั้นรู้ ใช่
แล้วก็การที่ไปขัดขวางการขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ใช่แค่พี่ออฟเจ๊งนะ
อืม
ร้านล่ะขายตั๋วขายบัตรคนมาจองโต๊ะ
ระ นี่ จะบอกอะไรให้พี่ออฟไม่เจ๊งหรอกป้าเขาพี่ออฟได้ตังค์แล้วแต่ว่าร้านเนี่ยเจ๊งแน่นอนแต่ว่าในเรื่องของของการเป็นศิลปินเนี่ย
เออ นี่ไง อืม
เฮ้ยเขาจ้างเราแล้วเราอยากทำการแสดงอย่างเต็มที่คุณต้องแยกแยะให้ออกป้าถูกไหมต้องแยกแยะให้ออกว่าการเมืองก็การเมืองอันนี้เรามาทำมาหากินถูกไหมฮะสรุปสุดท้ายทางร้านก็บอกว่า
เออ เออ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 อ่ะถูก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 
โอเคเราโทรไป cancel คุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์เรียบร้อยแล้ว
เอ้า
สรุปพี่อ๊อฟก็ไม่ได้ไม่ได้ทำการแสดงคอนเสิร์ตเมื่อคืนนะฮะ
คือแล้วเราจะบอกว่าสิ่งที่พี่ที่พี่กลุ่มกลุ่มที่ไปชอบไปปิดการแสดงเนี่ยนะ
กวป อืม
ทำแบบนี้เนี่ยนะเราว่าคนจะไม่ยิ่งไม่ชอบพี่ๆนะ
ภาพของพี่ๆจะติดลบไปนะเออ
ใช่พี่ๆต้องต้องแยกแยะนะคะ
ฮะ
เขาขึ้นเวทีเพราะเขาต้องการแสดงออกทางความคิดทางการเมืองแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องธุรกิจบันเทิง
ครับ อืม
เขาก็ต้อง ก็เหมือนตอนเจใช่ไหมมีเจมีพี่พี่ปูพงศิษฐ์เมื่อวานเราเราเนี่ยได้คุยกับคนที่จะเตรียมทำคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษฐ์
ครับ
เขาก็หาสถานที่ที่ยากแก่แก่การเข้าถึงแบบนี้นะ
จริงเหรอ
คือเออเออเออก็เลยถามว่ากลัวไหมพี่ปูบอกว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิด
เออ อืม
ผมก็จะทำทำทำให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขามาปิดคอนเสิร์ตเนี่ยมันมันจะเกี่ยวกับการเมืองยังไงแค่ถามแค่นี้นะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
เออ
เคเคยสัมภาษณ์พี่โจจิรายุไปนะเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะถ้าเกิดไปมีคนจ้างเราไปแสดงคอนเสิร์ตปุ๊บแล้วเขาจะมา
อืมอืม เออ อืม
มามากวนเรามาปวดเรา
อืม
เราก็ก็คงเอาหัวให้เขาตีแล้วล่ะ
เออ
เออ
นี่คือประเทศไทยอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าการกระทำแบบนี้มันมัน มันไม่ถูกต้องอ่ะเราก็เราเราเนี่ยนะก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าพี่ๆไม่มีสิทธิ์ที่เอ่อมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกแบบนี้แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ครับ ถ้าพี่บอกว่าไม่ชอบคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์จริงๆพี่ไปตั้งเวทีปราศัยเลยแล้วก็ไปโจมตีคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ไปเลยแต่นี่คือการที่เขามาทำมาหากิน
เออ ใช่ เค้กเทียบเคียงได้กับอะไรป่ะเค้กจำเมื่อปี ปีสี่เก้าได้ป่ะ
อืม
ที่มีคนมาล้อมตึกเนชั่นเราอ่ะ
ฮะ
คล้ายๆ คล้ายๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็แค่ได้ทำการร้องขอว่าพี่ๆอย่าทำเลย
อืมแต่ว่าพอเขาปลดป้ายลงเสร็จปุ๊บ
อืม
อ่าแล้วก็บอกผู้ชุมนุมบอกว่าเอ่อยกเลิกคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ไปแล้ว
จ้ะ
ก็สรุปสุดท้ายก็ผู้ชุมนุมก็พอใจก็โห่ร้องยินดีแล้วก็ยกคนกลับไปเออถามว่าได้อะไร
เออ ศิลปินคนต่อไปที่จะโดนคือใคร เอาแค่นี้
<laughs> นั่นน่ะสินะ
แล้วบ้านเมืองจะมีความสุขได้ไงอะ
อืม
นักร้องไม่ได้ร้องเพลง
ถึงบอกว่าบ้านเมืองมีคือมีแปรตำรวจอยู่ไหน
ก็จะปล่อยให้เขาเกะกะเพ่นพ่านแล้วตำรวจไม่มาดูเลย
ก็นั่นไงถึงแต่ว่าตำรวจอยู่ไหนอันนี้เกิดขึ้นที่ท้องที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะที่โรงเบียร์ฮอลแลนด์
พี่ ป้าจอยว่าตำรวจก็ไม่กล้าหือกับพวกนี้หรอก
อืม
น่ากลัวเคยเห็นปะเคยเห็นเขาทำแบบ
เคยเคย
น่า
พีๆนะขอร้องพี่ๆพี่บางคนก็น่ารักนะผู้ชุมนุมทุกทุกฝ่ายแหละทั้งสองฝ่ายอ่ะมันบางส่วนที่น่ารักมันก็มี
มัน่ดุอ่ะ เออ ใช่
นะฮะอ่ะเอามาให้ให้เห็นกันว่าเนี่ยคือ
ใช่ แล้วมาใครมาถามฉันเนี่ยตอนเช้าจะกินอะไรตอนยิ่งหิวหิวอยู่
<laughs>
<laughs> ยิ่งหิวหิวอยู่ตอนนี้อยากกินโจ๊กใส่ไข่
หลายคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเคมีเสื้อคลุม
ทำไมคะ
มันมีพื้นที่ด้านข้างอะเยอะหน่อยแล้วต้องมีอะไรปิดบัง
<laughs> ไม่เท่าเทียมเลยอ่ะแล้วปล่อยให้เราใส่คนเดียว
เออ อ่ะมาติดตามเรื่องราวของเครื่องบิน Malaysian Airlines นะฮะ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ที่สูญหายไปล่าสุดที่เราทราบทราบกันก็คือว่าพบเจอดาวเทียมใช่ไหมพบเจอประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองชิ้นอยู่กลางมหาสมุทรอินเดีย
เขาบอกว่าเจออีกนะ
อ่ะเจออีกนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เป็นดาวเทียมของไทยแล้วป้าจอย
ว้า ว
นะฮะเมื่อวานนี้คุณพีรพันธ์พานุสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีพร้อมด้วยกับคุณอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการจิตด้าเขาก็มาแถลงข่าวถึงการหายไปของเครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาทางเราเนี่ยได้รับข้อมูลประสานจากองค์การอวกาศของต่างประเทศบอกว่า
อืม
เราควรจะต้องไปดูในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้
จ้ะ
เราก็เลยสั่งถ่ายภาพบริเวณที่รัฐบาลมาเลเซียได้กำหนดชี้เป้าปรากฏว่า
เจอ
เราพบกลุ่มวัตถุลอยน้ำขนาดความยาวนะฮะคุณผู้ชม
อุ้ย
สองถึงยี่สิบ เมตรความกว้าง
อุ้ย
สองถึงหก เมตรก็ยังไม่สามารถจำแนกได้ชัดเจนว่าเออมันเป็นอะไรแต่ว่าจำนวนวัตถุเนี่ยมันมีมากมายอัตปือนางมากคาดว่าถึงสามร้อยชิ้น
อุ้ย
มากกว่าที่มาเลเซียออกมารายงานว่ามีหนึ่งร้อยยี่สิบสองชิ้น
คุณผู้ชมคะหน้าจอของเราเนี่ยเป็นภาพถ่ายจากจิสด้าดาวเทียมตัวตัวที่ถ่ายชื่อว่าไทยโชต
ฮะ ครับ
ไทยโชตเนี่ยเขาส่องไปแล้วก็ไปเจอเนี่ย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 
อืม
สีขาวๆลอยเต็มทะเลไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็เลยคาดการณ์ว่าสงสัยจะใช่แล้วสงสัยจะใช่ไอ้ลำที่ตกแล้วเค้ก
แต่ว่าเป็นการสงสัยเฉยๆนะฮะเป็นการตั้งข้อสังเกตเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องเอาไปตรวจสอบก่อนแล้วเขาบอกว่าตำแหน่งที่ดาวเทียมไทยโชตพบเนี่ยจะต่างจากตำแหน่งที่มาเลเซียกำหนดคือเลยไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่มาเลเซียกำหนดไปอีกประมาณสองร้อยกิโลเมตรดังนั้น
โอ้โห
ตำแหน่งที่เราพบจึงไม่ตรงกันทีเดียวแต่อย่างน้อยว่าเออมันอยู่ในบริเวณเดียวกันคือมหาสมุทรอินเดีย
แหมก็น้ำมันพัดพาลอยไปลอยมาได
ครั้บ
มันก็ปลิวไปตั้งตั้งนี่นี่มันยี่สิบวันแล้วนะเค้ก
ใช่แล้ว
จะเดือนอยู่แล้วเนี่ยที่เครื่องบินหายไปเนี่ยแล้วก็ทางการมาเลเซียก็ไม่ได้พูดชัดเจนว่าเป็นการเครื่องบินตกหรือว่า
อืม
crash
ครับ
เขาพูดทำเดียวคำทำนองว่าเครื่องบินหายไป
อยู่กลางมหาสมุทรอินเดีย
เออนี่แหละ
เพราะฉะนั้นไอชิ้นส่วนจากดาวเทียมที่พบเนี่ยจะต้องไปตรวจสอบแล้วล่ะว่ามันใช่เศษชิ้นส่วนของ เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์
อืม
หรือไม่นะฮะมา
ใช่
ที่ความคืบหน้าของทาง เอฟ บี ไอ กันหน่อยป้าจอยทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยเขายืนยันว่าเขาทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
ในงานที่จะหาทางกู้ข้อมูลที่หายไปจากไฟล์ Simulator หรือว่าโปรแกรมจำลองการขับเครื่องบินที่ยึดมาจากบ้านพักของนายซาฮารีฮามัดกัปตันคนที่หนึ่งของเที่ยวบิน เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ เนี่ยและคาดว่าจะเสร็จภายใน
คนเนี้ย
หนึ่งถึงสอง วันนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งกล่องดำอะเค้กเขาจะมีแบตเตอรี่ที่จะเลี้ยงตัวเองให้มันลอยอยู่ได้
มันมีมันมีกำหนดวันใช่ไหมป้า
เขาเท่าที่ทราบนะ
ฮะ
ไอ้กล่องดำหนึ่งกล่องแบตเตอรี่จะเลี้ยงตัวเองได้แค่หนึ่งเดือน
เออ
นี่มันยี่สิบวันแล้วเธอ
อีกประมาณ สิบวันตัวเลขกลมๆ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราไปส่องแล้วเก็บไอ้ตัวกล่องดำไม่ได้เนี่ยนะคราวนี้เป็นความลับมาตลอดกาลแน่เลยอ่ะ
ครับ ทีนี้เนี่ยการสืบสวนทั้งของมาเลเซียแล้วก็สหรัฐนะฮะเขาพุ่งเป้าสงสัยไปที่กัปตันซาฮารีแล้วก็นายฟาริกฮามิดนักบินผู้ช่วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งล่าสุดนะฮะคุณพ่อของนักบินผู้ช่วยเนี่ย
อืม
ก็ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อข้อกล่าวหาที่บอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยพยายามที่จะฆ่าตัวตาย
อ้าว
พร้อมกับผู้โดยสารโดยคุณพ่อเนี่ยนะฮะยืนยันว่าลูกชายก็คือคุณฟาริกเนี่ยไม่มีทางคิดสั้นเช่นนี้ขณะที่หนึ่งในเพื่อนนักบินของกัปตันที่หนึ่งคือกัปตันซาฮารีกล่าวกับหนังสือพิมพ์ The New Zealand Herald บอกว่ากัปตันซาฮารีเนี่ยเขามีสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมต่อการทำงานซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาครอบครัวเมื่อภรรยาจับได้ว่ากัปตันซาฮารียุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงอีกคนจึงต้องการแยกทางและก็ย้ายออกพร้อมกับบุตรอีกสองคนไปแต่ว่าอันนี้เป็นคำพูดจากคนแวดล้อม
อืม อืม ก็ ก็มันเป็นหนึ่งใน ใน
ข้อสมมติฐานีอ่า
ทฤษฎ ที่เขาตั้งเอาไว้ว่าน่าจะเป็นความเกี่ยวข้องกับเครื่องบินหายไป
ครับ
อันที่หนึ่งตอนสมัยนู้นเขาก็บอกว่าเป็นอะไรนะเป็นจี้เครื่องบิน
ฮะ
อ่าแต่ว่าความชัดเจนมาถึงขั้นนี้พอเจอเศษชิ้นส่วนปุ๊บแนวโน้มมันมาทางนี้เลยเค้ก
เขาเลยคิดว่าพยายามที่จะฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายไม่รู้จะไม่รู้จะตายไงกระโดดลงไปคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นดิ่งมันไปทั้งคันเลยหรือเปล่าทั้งลำเลยหรือเปล่า
ใช่ ก็ ก็ก็ก่อนหน้านี้มีเคสแบบนี้ไง
อ่า
มีเคสที่นักบินฆ่าตัวตายจริงๆ
อุยตาย
จริงจริงลองไปดูฐานข่าวอันเก่าๆนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสมมติฐานที่น่าน่าสนใจ
ครับ
นะคะแต่ว่าความลับอันนี้จะคลี่คลายได้ก็ต่อเมื่อเราเจอกล่องดำ
อื
กล่องดำเขาบันทึกทุกอย่างทุกสิ่ง
ม แต่ว่าเหลือสิบวันนะป้า
สนทนาอะไรยังไงกับใครอะไรอย่างนี้
เหลือสิบวันนะ
เนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่า จะไปเอากล่องดำจากใต้ท้องทะเลมหาสมุทรอินเดียที่มีความลึกอันดับสามของโลกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันไม่ใช่นอนนิ่งๆให้เราให้เราไปเก็บขึ้นมา
ครับ มันต้องโดนกระแสน้ำพัดไปพัดมา
เออไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าเขาบอกว่าดาวเทียมเนี่ยถ้ามันมีสัญญาณปิ๊งขึ้นมาปิ๊ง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 อย่างเงี้ย
อืม
ก็น่าจะจับกันได้
ครับ <laughs> เมื่อกี้ดีนะที่ป้าจอยจบที่ปิ๊งแค่ตรงนี้ถ้าปิ๊งอีกเราก็จะเงยตามนะฮะคุณผู้ชมส่งข้อความบอกว่าสงสารกัปตัน
เออ
สงสารกัปตันโดนหนักเลยอันนี้ก็ก็ยังไม่ปักหลักไปว่ากัปตันไม่ได้อาจจะเป็นสาเหตุอื่นๆนะฮะทีนี้มีอีกหนึ่งท่านเป็นลูกชายของกัปตันที่หนึ่งลูกชายของกัปตันซาฮารีฮามัดเนี่ยเขาก็มาบอกว่าตัวของผมนี่นะฮะได้อ่านทุกข้อความทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ตแต่ผมก็ไม่สนใจสมมติฐานพวกนี้แม้แต่น้อยผมรู้จัก
เออ เออ อืม อืมพ่อด
ตัวพ่อของผีมดีนะฮะแล้วก็ตำรวจเนี่ยก็ยังไม่เปิดเผยว่าพบหลักฐานใดๆที่พิสูจน์ได้ว่าเขาเนี่ยมีความผิดเพราะฉะนั้นแหละยังปักปาม
เออ อืม เห็น
ตัวกัปตันที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้นะ
แล้วคุณผู้ชมเราก็ตามข่าวแน่นมากบอก Fox News กล่าวหาว่าไทยปิดข่าวเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อประมาณ
ฮะ ยะ
สักสัปดาห์แรก
ครับ
ที่กองทัพเรือเราเนี่ยจับสัญญาณเรดาร์ได้ว่าบินบินข้ามมาทางฝั่งเนี้ยแต่ตอนนั้น มาเลเซียกับประเทศต่างๆยังมางุมมางารา <laughs> อยู่แถวๆไอ้จุดจุดที่เครื่องบินตกในทะเลจีนใต้เข้าใจป่ะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยตกลงไทยเนี่ยบอกความจริงหรือเปล่า
ครับ อืม
เนี่ย คุณผู้ชมเราตามข่าวจริงๆ
ใช่แล้วนะฮะอ่าก็เอามาให้อัปเดตความคืบหน้ากันสำหรับการค้นหาเที่ยวบิน
เออ โพสท่าทำไมคะ
ให้เห็นนี่ไงลายเสื้อไง
อ๋อแหมผอมคุณผู้ชมชมว่าผอมนั่นแหละเอาใหญ่
อีกหนึ่งเรื่องนะฮะ China Life นะฮะบริษัทประกันชีวิตรายใหญ่ที่สุดของจีนเนี่ยเขาเริ่มจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับครอบครัวของผู้โดยสารชาวจีนเจ็ดคนจากสามสิบสองคนที่ทำประกันเอาไว้กับบริษัทนะฮะก่อนออกเดินทางไปกับเที่ยวบิน
อืม
เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ของ Malaysian Airlines คิดเป็นมูลค่ารวมกันนะฮะที่จ่ายให้เนี่ย
อืม
ยี่สิบสองจุดหนึ่งหก ล้านบาท
บนเครื่องบินมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดคนเป็นคนจีนหนึ่งร้อยห้าสิบสามคน ลูกเรือจีนอีกสิบสองคน
อืม
เออนี่แหละก็เป็นตัวเลขของคือประเทศจีนที่เขาเขาเขาก็ต้องการข้อมูล ความคืบหน้าเกี่ยวกับการค้นหาอยากจะรู้เป็นตายร้ายดียังไงยังแล้วเขาก็ตั้งคำถามเยอะมากก็เลยต้องไปประท้วงอยู่ที่หน้าสถานทูตวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะ
ครับ สถานทูตมาเลเซียในกรุงปักกิ่งนะฮะไปประท้วงไม่ได้ประท้วงเปล่าๆนะบางคนก็แบบร้องห่มร้องไห้นะ
เอ อ เนี่ย เฮ้ยมันเศร้าอะเค้ก
ใช่เห็นภาพแล้วแบบบางคนแบบโอ้เราจะเป็นจะตายนี่ขนาดเราไม่ใช่ญาติของเขานะเรายังรู้สึกใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโซแซสมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรายังเศร้าเลย แล้วอีกอย่างไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
ใช่แล้ว
มีอะไรก็ควรจะบอกนะ
คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตายถ้าเป็นศพแล้วก็อยากจะได้ชิ้นส่วนกลับมาทำพิธีทางศาสนา
ใช่ใช่ เราไม่รู้ว่าตอนตอนตึก World Trade ถล่มอ่ะคือก็ยังรู้ว่าตายอยู่ในนั้นไง
ฮะ
ยังอยู่ตึกทับอยู่ก็รู้ว่าตายแต่นี่คือยังไม่รู้ว่าตกลงไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงใครทำตกมันตกเพราะอะไรเนี่ยคือความลับอันเนี้ยมาเลเซียแอร์ไลน์ต้องไขความลับด่วน
อืม ความลับชิ้นนี้จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะฮะเราต้องการที่จะทราบว่าปริศนาครั้งนี้มันคืออะไร เอฟเอสสามเจ็ดศูนย์
น่ากลัวเนาะ ฉันก็เลยนึกถึงตอนไททานิกจมอ่ะ
อืม
คล้ายๆเลย
ป้าเชื่อป้าอีกประมาณสักสิบปีเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีชีวิตหรือเปล่านะ
เออ เออ
มันจะต้องมีหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่ๆเลยหนังเอฟเอสสามเจ็ดศูนย์เนี่ยอาจจะตั้งชื่อเป็น
ถูกฉันก็ว่าฉันก็ว่า
Good Night สามเจ็ดศูนย์อะไรก็ว่ากันไป
เออเออเออนะนะ
แต่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ได้ดูนะ แต่เค้กไม่แต่เค้กไม่รีบนะ
เออเหรอ
ถ้าป้ารีบป้าไปก่อนเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอยู่ด้วยกันฉันรู้สึกจะหนังเหนียว
อ่าวันนี้อ่าวันนี้ดูปากตลาดแก้ง่วงตื่นสุดๆนะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยได้เรื่อยๆส่งมาส่งมานะฮะ
คึกคักคึกคัก
พิมพ์ พี ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะเมาส์มอยหอยกาบกันนะฮะแล้วส่งมาที่สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
พักกันสักครู่ก่อนมา
ดีจ้าเหนื่อย
จิบน้ำ จิบน้ำสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปประเทศเกาหลีเหนือ
ไปทำไม
แหมประเทศนี้มันน่าอยู่จริงๆ
เธออยากตัดผมทรงนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามฮะ